สำหรับเรื่องหลอนที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์หลอนของคุณฝน กับเรื่อง ห้องเดียวที่เหลือ ช่วง1 ปีที่ผ่านมาคุณฝนได้มาทำงานอยู่จังหวัดนนทบุรี กับเพื่อนอีก2 คนซึ่งมาโดยกระทันหันมากคือต้องมาหาห้องเอาดาบหน้าโดยที่ไม่ได้ดูหรือเลือกห้องไว้เลย พอมาถึงก็แวะไปสมัครงานก่อน แล้วค่อยหาห้อง จนคุณฝนได้ไปถามหอพักหนึ่งว่ามีห้องว่างหรือเปล่าเจ้าของหอพักก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งที่จะตอบ ส่วนคุณฝนก็รอคำตอบอยู่ถ้าไม่มีห้องว่างจะได้ไปหาที่อื่นแทนจะได้ไม่เสียเวลาสุดท้ายผ่านไปสัก 2-3 นาทีเห็นจะได้ เจ้าของหอบอกมาว่า มีว่าง1 ห้องคุณฝนจึงตัดสินใจเอาทันทีเพราะหอนี้ติดตลาดติดเซเว่นและที่สำคัญติดโรงงานที่คุณฝนจะได้งานด้วยจะได้เดินทางไปทำงานอย่างสะดวก พอได้กุญแจมาแล้วเปิดประตูเข้าไปครั้งแรกคือห้องน่ากลัวมากวังเวงดูเก่าทรุดโทรมมากผนังห้องคือมีรอยคราบที่ติดแผ่นอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดคุณฝนกับเพื่อนหันมองหน้ากันทันทีเอาไงดี แต่คุณฝนเลือกไม่ได้แล้วจึงจำใจต้องอยู่ คืนแรกประมาณ 2 ทุ่มคนยังเดินผ่านหน้าห้องไปมา พอเข้า 3 ทุ่มทุกอย่างคือเงียบมากเงียบจนตกใจ คุณฝนกับเพื่อนก็เข้านอนตามปกติ คืนแรกได้ยินเสียงจากข้างในห้องน้ำดัง กับเสียงน้ำไหลเองบ้างและเสียงจากนอกห้องเหมือนของชิ้นใหญ่ๆหล่นดัง แต่ออกไปดูก็ไม่มีอะไรบ้างเป็นแบบนี้แทบทุกคืน เวลาผ่านไปจะเข้า1 เดือนคุณฝนก็ยังเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเวลาคุณฝนออกจากห้องนี้เพื่อไปทำงานก็จะเห็นสายตาจากคนอื่นในหอมองคุณฝนมาแบบแปลกๆและหน้าห้องก็จะมีน้ำแดงที่เป็นขวดแก้วบ้างขวดพลาสติกบ้างตั้งอยู่ 4-5 ขวดเป็นประจำและถูกเปลี่ยนประจำ ตอนแรกคิดว่าเขาเอามาวางทิ้งแต่ทำไมดูใหม่ทุกวันเลยด้วยความสงสัยจากน้ำแดงเอ่ยเสียงในห้องนอกห้องเอ่ยสายตาคนในหอเอ่ย คุณฝนเลยตัดสินใจไปถามน้องข้างห้องดูว่าทำไมเขาถึงมองคุณฝนแบบนี้ดูแบบแปลกๆน้องคนนั้นทำหน้าเลิกลักดูลังเลที่จะตอบเหมือนพี่เจ้าของหอเลย น้องเลยถามคุณฝนกลับมาว่าพี่ใช่คนที่เช่าห้องนั้นไหมคุณฝนตอบว่าใช่ น้องมาเลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้1 ปีมีคนแก่ช็อกอยู่ในห้องน้ำนั้นเสียชีวิตในห้องน้ำ แล้ววิญญาณคือเฮี้ยนหนักมากหลอกหลอนชาวหอทุกคืนพี่สังเกตไหมว่าพอเข้า3 ทุ่มแล้วทุกอย่างคือเงียบไม่มีคนกล้าออกมาเดินเลยส่วนเจ้าของหอก็กลัวคนจะย้ายออกเลยเชิญพระมาทำพิธีในห้องนั้นแล้วห้องนั้นถูกปิดตายมาตลอดจนพวกพี่เข้ามาอยู่นี่แหละและหนูก็ยังได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำพี่อยู่เลยตั้งแต่ก่อนพี่ย้ายเข้ามาเราได้ฟังยิ่งเหวอไปใหญ่เท่านั้นยังไม่พอน้องเล่าต่อว่า แล้วที่เห็นน้ำแดงตั้งไว้ที่หน้าห้องพี่ที่ถูกเปลี่ยนใหม่ตลอดก็คือตรงจุดนั้นเด็กตกลงบันไดมาจากชั้น 4มาคอหักตายหน้าห้องชั้น 3ซึ่งเป็นหน้าห้องของคุณฝนนั่นเอง สรุปว่าที่คุณฝนได้ยินเสียงของชิ้นใหญ่ๆตกลงมาอยู่บ่อยๆตกอยู่ทุกวันไม่ต้องไปถามหาแล้วแหละว่ามันคืออะไร คุณฝนตกใจมากทำอะไรไม่ถูกทำไมเจ้าของหอไม่บอกกับเราก่อนพอรู้แบบนี้คุณฝนกับเพื่อนก็ชวนกันย้ายออกทันทีเลยอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้และชื่นชอบเรื่องหลอนๆเรื่องผีที่ผมเล่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาเรื่องหลอนมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ